สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดป่าไผ่ครับ บ่าวหน่องสิมาขอโชคปู่กับย่าครับผม งวดว่างหั้นครับ 06 ครับ เข้าตรงๆ เลยครับ 06 บ่าวหน่องบอกปู่กับย่าไว้ว่า ถ้าถืกเลข ถ้าเลขเข้า บ่าวหน่องสิซื้อดอกไม้ กระถางต้นไม้ใหม่มาให้ใหม่ครับ ปู่กับย่าเพิ่นก็ให้โชคอีหลีครับ เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ สามสี่งวดแล้วครับ ปู่กับย่าให้มาติดๆ เลย จั่งใดเฮากะ มื้อนี้เฮามาลองเบิ่งนำกันครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ บ่าวหน่องก็เป็นคนหาแนวทางครับผม จั่งใดกะมารับโชคไปนำกันเนาะ ผู้ใดศรัทธา ผู้ใดอยากได้โชคก็เข้ามาเบิ่งนำกันครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ครับผม ไปเบิ่งนำกันเลยครับ ครับ งวดว่างหั้นครับผม 06 ครับ 06 บ่าวหน่องได้โชคกับปู่กับย่าเพิ่นได้ครับ บ่าวหน่องก็เลยซื้อกระถางต้นไม้มาให้เพิ่นใหม่ เอาแบบที่บ่าวหน่องเฮ็ดของเพิ่นใหม่นั่นละ บ่าวหน่องก็เลยสิซื้อมาให้เพิ่นใหม่ ซื้อมามื้อนั้นมันอันน้อยครับ มันบ่แม่นดอกบัว มื้อนี้ก็เลยสิมาซื้อให้ใหม่ ซื้อมาถวายใหม่ บอกปู่กับย่าเพิ่นไว้ครับ บอกปู่กับย่าเพิ่นไว้ ถืกเลขสิซื้อมาถวายครับผม ซื้อมาให้ตามคำบอกแล้วครับ สระน้ำครับ สระน้ำ สระน้ำ สระน้ำวังพญานาคครับ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ เด้อย่าเด้อ งวดนี้ขอให้ได้อีกเด้อย่ากับปู่ ขอเงินแสนเด้อปู่เด้อ จับเงินแสนคักๆ ก้อนใหญ่ๆ เด้อปู่เด้อ นี่ครับ เลขธูปก็ยังอยู่อยู่ครับ นี่ครับ เลขธูปก็ยังอยู่อยู่ 709 หรือ 706 ครับ รับโชคกันไปครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาตามต่อครับ งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ครับผม เดี๋ยวไปไหว้ปู่กับย่านำกัน แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม ปู่กับย่าครับ มื้อนี้ผมบ่าวหน่องสิมาขอโชคกับปู่กับย่า งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ขอให้ปู่กับย่ามอบโชคให้ทุกคนที่เขามาเบิ่ง ผู้ใดที่เขาศรัทธาก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำเด้อ สาธุ สาธุ มื้อนี้บ่าวหน่องซื้อกระถางต้นไม้มาถวายครับผม ที่บ่าวหน่องเฮ็ดกระถางต้นไม้ใหม่มื้อนั้น บ่าวหน่องซื้อมาถวายให้ใหม่ล่ะครับ ขอให้ปู่กับย่ามอบโชคให้คืองวดว่างหั้นที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ งวดนี้ขอให้เอาตรงๆ เด้อปู่กับย่า ขอให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเด้อ สาธุ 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 ขอให้ลูกได้รับโชค คืองวดว่างหัน สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ขอให้ปู่กับย่ามอบโชคให้เด้อ สาธุ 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 เราก็จุดธูปเลยครับ ดอกไม้บ่าวหน่องซื้อมาถวายให้ใหม่ บ่าวหน่องวางไว้ตรงนี้กันเด้อ สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันครับ งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ครับ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็รับโชคไปนำกันเด้อ ฝาเอ็มร้อยครับ 148 ครับ ฝาเอ็มร้อย 148 แล้วมาลุ้นเลขธูปครับผม นี่เลขธูปจะเป็นตัวใด ขอให้รับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันกับบ่าวหน่อง สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับ ออกตรงๆ แบบบ่ต้องให้แปลเลยเด้อย่าเด้อปู่ เอาแบบตรงๆ เลยเด้อ งวดนี้ ขอลูกได้มีเงินปลดหนี้ปลดสินแหน่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้เขาได้รับโชคไปนำกัน ครับ เลขธูปดอกนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุดมาขอโชคไปนำกันครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ครับผม สาธุ สาธุ ปู่กับย่า มื้อนี้ขอให้มาในเลขธูปนี้เด้อ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 65 1 มิถุนา 65 โอ้ย เว้าลิ้นพันกันอีกแล้ว สิถืกเลขอีกบ่งวดนี้ เอาแบบตรงๆ เลยนะปู่กับย่า กระถางธูปก็ซื้อมาให้ใหม่แล้ว โอ้ กระถางต้นไม้ก็ซื้อมาให้ใหม่แล้ว สัญญาไว้ว่าสิซื้อมาให้ ก็ซื้อมาให้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับ มื้อนี้สิเป็นตัวใดครับ ศาลปู่ศาลย่า วัดป่าไผ่เจริญสมณกิจครับผม สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ครับผม ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ ครับ ฝาเอ็มร้อยครับ ฝาเอ็มร้อย 148 ครับผม หรือ 748 ก็ได้ครับผม สาธุ สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ เลข 14 ก็งามเด้อปู่ เลข 1441 ก็งามเด้อปู่ ขอให้มาตรงๆ อีกเด้อปู่เด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรอลุ้นเลขธูปนำกันครับ พอดีมีพี่เพิ่นพาครอบครัวมาไหว้ศาลปู่ศาลย่าครับ ผมบ่กล้าถ่ายรูปเพิ่น เพราะว่าเพิ่นท้วงอยู่หั่นว่า ฮู้จักบ่าวหน่อง เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเอฟซีบ่าวหน่อง เพิ่นเห็นบ่าวหน่องเพิ่นก็ท้วง ก็เลยให้เกียรติเพิ่นครับ บ่ถ่ายรูปเพิ่น บ่ถ่ายวิดีโอเพิ่น จั่งใดกะ เดี๋ยวให้เพิ่นไหว้ปู่กับย่าแล้ว เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ เพิ่นว่างวดว่าหั่นเพิ่นก็ถืกเลขกับบ่าวหน่องอยู่ 06 เพิ่นว่า เพิ่นก็เบิ่งนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยได้มา เพิ่นมีโอกาสได้มาวัด เพิ่นก็เลยมาไหว้ศาลปู่กับย่า บังเอิญอีหลีครับ บังเอิญได้มาเจอกับบ่าวหน่องครับ จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ทักบ่าวหน่อง คันบ่ทักบ่าวหน่อง บ่าวหน่องบ่ฮู้ได้ว่าไผเป็นไผเนาะ เพราะว่าบ่าวหน่องอยู่แต่ในช่อง บ่ได้เห็นตัวจริง เพิ่นว่า ตัวจริง อันดูดีกว่าอยู่ในวิดีโออีก เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย แม่นอยู่บ่ ก็ยังว่า เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนำกันครับผม งวดว่าหั่นครับ บ่าวหน่องจุดได้ 109 เนาะ บ่าวหน่องก็ซื้อ 109 เอ้ย 709 แหม เลขธูปงวดว่าหั่นก็ 709 บ่าวหน่องก็ซื้อ 709 706 ก็ได้ครับผม เลขล่าง 06 งวดนี้สิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับผม สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ครับผม เดี๋ยวรอให้เพิ่นไหว้ศาลปู่กับย่าแล้วก่อน เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเลขธูปนำกัน ก็คือสิไหม้หมดแล้วละ ปานนี้นะครับเนาะ มารอลุ้นนำกันครับ เบิ่งไปนำกัน รับโชคไปนำกัน งวดก่อนปู่กับย่าเพิ่นก็ให้ 85 09 06 มางวดนี้ครับ สิเป็นตัวใด มาลุ้นไปนำกัน ศรัทธามีบารมีเกิด อันใดที่เฮ็ดแล้ว เฮาเกิดความศรัทธา เฮาก็เฮ็ดไปครับ ด้านหลังบ่าวหน่องก็เป็นวังพญานาค ตามความเชื่อของชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ในละแวกนี้ แล้วก็พระอาจารย์เพิ่นก็บอกไว้ว่า นี่คือวังปู่พญานาค ที่เพิ่นสิงสถิตอยู่นี่ แล้วก็ปู่กับย่าเพิ่นเป็นคนปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ บ่าวหน่องเคยมาหลายเทื่อแล้ว แต่ว่าส่วนมากมาฮอดกะไปขอตัวเลขเลย บ่ได้มาไหว้ปู่กับย่าก่อน บัดนี้บ่าวหน่องมาไหว้ปู่กับย่าก่อนทุกครั้งครับ ก่อนที่จะไปขอโชคกับปู่พญานาคแล้วก็พี่แก้วนะครับ ปู่กับย่าให้โชค มื้อนี้บ่าวหน่องก็ซื้อกระถางต้นไม้มาไหว้ปู่กับย่า เพราะว่าสัญญากับปู่กับย่าไว้ว่า คันถืกหวยสิซื้อมาถวาย ถ้ารอบนี้ถืกรางวัลใหญ่ครับ ถืกรางวัลใหญ่ บ่าวหน่องเอ่ยไว้เลยครับ บ่าวหน่องสิมาเฮ็ดศาลให้ปู่กับย่าให้งามกว่านี้ ให้งามกว่านี้เด้อ บ่าวหน่องให้คำสัตย์ ขอให้เป็นรางวัลใหญ่เด้อปู่กับย่า รางวัลน้อยมันก็บ่พอครับ ให้ได้รางวัลใหญ่ๆ เด้อปู่กับย่า จั่งใดก็มารับโชคไปนำกันครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี ในงวดนี้ครับผม เดี๋ยวเพิ่นไหว้ศาลปู่กับย่าแล้ว พี่เพิ่นไหว้ศาลปู่กับย่าแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ ฝนก็สิตก แต่กะบ่าวหน่องก็บ่ย้านนะครับ หาตัวเลขให้คือเก่า ไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ มาเบิ่งเลขธูปนำกันครับ ฝาเอ็มร้อย 148 ครับผม 148 สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับ ไหม้หมดละครับ สี่ สามตัว เลขธูปครับผม เลขธูปปู่กับย่า ศาลวัดป่าไผ่เจริญสมณกิจครับ 810 หรือ 870 ครับ 810 หรือ 870 มันสิเป็น 870 แล้วมันชัดปานนี้ บ่แน่นะครับเนาะ สาธุ สาธุ 06 ก็มาแล้ว ก็เหลือ 08 07 ครับ ยังบ่ทันมา 09 ก็มาแล้ว บ่แน่ครับผม สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้รับโชคไปนำกันครับ งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ ปู่ย่าให้โชคแล้วครับ มารับเอาเด้อ ผู้ใดศรัทธาก็มารับเอาครับ สัตว์แน่ เห็นบ่ครับ บ่าวหน่องซื้อกระถางต้นไม้มาให้เพิ่นใหม่ สาธุ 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 ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็รับโชคไปนำกันครับ ศาลปู่ย่าครับผม วัดป่าไผ่เจริญสมณกิจครับ ผู้ใดเข้ามาเยี่ยมมาไหว้กะแวะเข้ามาไหว้ศาลปู่กับย่าก่อนนะครับเด้อ สาธุ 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 ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ